วันนี้นะครับเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะครับมาที่งาน Thai Pet Thai Pitbull นะครับที่เดอะมอลล์งามวงวานนะฮะวันนี้งานโอ้โหบอกได้เลยผมเข้ามาก่อนเมื่อกี้โคตรไฮไลท์เลยง่ายจริงๆนะฮะเขาแจกน้องหมานะฮะ3ตัวตัวละ 30,000 แจกแบบง่ายๆเลยโอ้โหแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับใครที่ใจรักสัตว์นะฮะนอกจากน้องหมานะก็จะมีไก่มี นกมีโอ้เยอะแยะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับเชิญเลยฮะอันแรกเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ เขาเรียกว่า Chicken Festival Chicken Festival ผมเคยได้ยินแต่ซุปไก่สกัดตาเป็นไก่ดำผมก็ไม่นึกว่าเขาจะมีดำขนาดนี้จริงๆว้ายลูกไก่ ลูกไก่คือ
อันนี้
อันนี้ทำไมมันดำขนาดนี้ผมไม่เคยเห็นนี่คือฟาร์มอะไรผมเมื่อกี้ผมอ่านผิดผมมั่นใจเลย
อันนี้ ทัดเปี่ยมฟาร์มจากสุพรรณบุรีครับ
ครับ สุพรรณบุรีเฮ้ยมันคือพันธุ์อะไรครับพี่
ครับ อันนี้เป็นไก่ดำอินโดนีเซียอายัมเซมานีครับ
ครับ
จากประเทศอินโดนีเซีย
มันมีความพิเศษยังไงกับไก่ดำ
ความพิเศษเขาก็คือดำแล้วก็ ทรงเขาจะสวยครับ จะมีสี่ชนิดขนครับ จะมีขนเข็ม
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ขนเข็มครับ
ขนเข็ม
ครับ
นี่ฮะขน
อันนี้จะเป็นขนย้อนครับขนกลับ
อันนี้ขนย้อนมันจะเหมือนย้อนย้อน
ประมาณนั้นฮะ
แล้วยังไงอีก
อันนี้จะเป็นชนิดขนเรียบครับ
ขนเรียบ
ใช่ครับก็คือขนสวยงาม
ขนเข็มขนย้อนขนเรียบนี่เห็นมีข้างหลังมีไก่ด้วย
ครับ อันนี้เป็ นไข่ที่แบบบำรุงร่างกายอะครับพี่เอามา
คือเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามหรือเลี้ยงไว้กินไข่จริงๆแล้ว
ถามว่ากินได้ไหมทุกอย่างมันกินได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกกินหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
อ๋อแต่ก็กินได้
กินได้ครับ
มีคุณค่าทางอาหารเหมือนไข่ไก่ทั่วไป
เหมือนกันครับเหมือนกันครับแต่ด้วยมูลค่าเขาเราไม่แนะนำให้ทานนะครับ
เราไม่แนะนำเพราะมูลค่า
มันสูงครับ
เอาตรงๆตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้ก็หลักๆถ้าผมปล่อยหลักอันนี้6,000
6,000
ครับ
สามารถเอาไปเลี้ยงได้
ครับ
โอ้โห ผมบอกเลยนะ มันเหมือนพญาอินทรีตัวมันใหญ่มากมันคือไก่นะฮะ
เราเรียกกันว่าไก่บราม่าครับ
บรามา
บราม่าครับ
มาจากประเทศ
พวกนี้มีหลายประเทศครับจากตุรกีเยอรมันก็มีครับ
ครับนี่คือ breed เองไหม
ใช่ครับ breed เองครับ
breed เองแล้วได้ตัวขนาดนี้เลย
แน่นอนครับก็คือ เทียบเท่ากับเมืองนอกเลย
ครับผมเสน่ห์ของไอ้ไก่บาม่าเนี่ยที่มันชวนให้เราอยากจะเลี้ยงมันเนี่ยมันคืออะไร
ครับ หนึ่งเลยครับที่พี่หอยเห็นเด่นชัดเลยคือใหญ่
ใหญ่
เห็นไหมฮะคือใหญ่สง่านะครับแล้วในไทยเนี่ยเราเชื่อด้วยว่าไก่ยักษ์บาม่าเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า King of Chicken
King of Chicken
คนไทยเราเชื่อเรื่องดวงเราก็เลี้ยงไก่ไว้เสริมดวง
ครับ
เหมือนกับเราเอารูปปั้นสิงโตตั้งไว้หน้าบ้านอันนี้เอาไก่ยักษ์
ไข่ยักษ์
เดินเล่นอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แถมเป็นราชาไก่ด้วย คุยเขี่ยหากินเก่ง
ครับ
เสริมดวงเสริมบารมีเสริมเงินเสริมทองอันนี้ครับพี่หอยลองอุ้มไหมครับ
ครับผม ลอง
ลองครับนิดนึง
ถือดิ เอา
พี่หอยต้องรวบปีกครับ ครับ
รูปปีก
รวบปีกครับนี่ครับ ครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับผมเกิดปีละกาเพราะฉะนั้นผมต้องเลี้ยงไก่บราม่าเพื่อเป็นการเสริมดวงโอเคฮะมันดิ้นแล้ว
เสริมดวง ใช่เลยครับโอเคครับ
มันดิ้นแล้ว
วางได้เลยครับ
วางได้เลย เอาละครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่น่าจะเป็นผมเคยเจอมันมาแล้วนะฮะเป็นไก่อะไรใครอยากคุยกับผม พี่
ครับผม
ไข่ไก่ไก่นี่ไก่อะไรอ่ะ
เป็นไก่ซิลกี้อเมริกาครับผมเป็นไก่ขนไหมนะครับ
มันน่ารักตรงไหนพี่
น้องเป็นไก่ขนไหมครับมี
ขนไหม
ครับผม
ขนไหมคือขนมันเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เวลาเขาเลี้ยงเขาอารมณ์ประมาณเลี้ยงแมวเลยครับผม
เลี้ยงแมว
อารมณ์ประมาณเลี้ยงแมวเปอร์เซียเลยคืออาบน้ำได้สามารถพาจูงไปไหนได้ก็จะขี้อ้อนเหมือนแมวอะครับ
เลี้ยงยากไหมจ๊ะ
ไม่ยากครับผมชินกับอากาศบ้านเราแล้วครับ
โอเคนะครับขอบคุณนี่ฟาร์มอะไรฮะเนี่ย
บ้านปักหลักครับ
บ้านปักหลักอยู่จังหวัดอะไร
สมุทรปราการครับผม
ถ้าใครสนใจไปที่นี่ได้เลยนะกดไปได้เลยก็จะเจอใน
ขอบคุณครับผม
Facebook ในอะไรนะ
เจอเลยครับเจอเลยครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนพี่นี่คืออะไร
เคยเห็นไหมครับ นี่คือ
ไก่ยักษ์
เท้าไก่เรียกว่าไก่ตีนโตครับ
ไก่ตีนโต
ครับไก่ตีนโต
ทำไม เขาถึงตีนโตมันเป็นพันธุ์ของมันหรืออะไรพี่
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์ของเขา เป็นสายพันธุ์ของเขาแต่ก่อนเขานิยมเอามารับประทาน ครับเดี๋ยวนี้เป็นว่าเอามาเลี้ยงเป็นสวยงาม
ผมว่าสวยงามอย่าไปทานเขาเลยกิน
<laughs> ครับก็พอเลี้ยงแล้วก็กินไม่ลงครับ
ไก่มันสวยงามมะ กินไม่ลงนะ
ครับผม
นี่มันเป็นไก่ไทยหรือไก่อะไรฮะ
ไก่เวียดนามครับ
ไก่เวียดนามนะฮะ
ดั้งเดิมมาจากเวียดนามครับ
นี่เป็นไก่ชนป่ะแบบมันดูตาแบบ
ใช่ครับประมาณนั้น
มันเป็นไก่แบบว่าสายตามันอ่ะเหมือนจะพร้อมตี
ครับ ใช่ครับเราดูแข้งใครโดนแข้งเข้าไปนี่นะครับ
นะจ๊ะ โอ้นี่โดนถีบไปแล้วนะ
ครับ
ขึ้นไม่ใช่ตีนกานะตีนไก่ปุ๊บเป็นตีนไก่แต่ตีนกานะครับ
ครับ โอเคครับครับผม
ขอบคุณมากครับ เอาละครับและนี่ก็คือมันแปลกฮะเป็นเขาเรียกอะไรฮะ
ซิลกี้ขนใบย้อนกลับค่ะ
ธรรมดามันขนไม่ย้อนแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นขนเป็นตามแต่อันนี้คือแปลก
ใช่ ใช่มันทวนกลับขึ้นมาค่ะ คือมันเป็นประเภทของซิลกี้มันจะมี4อย่างค่ะ มีทั้งขนไหม ขนใบย้อนกลับ แล้วก็เป็นขนใบเรียบ แล้วก็ขนใหม่ย้อนกลับค่ะ
แต่ต้องบอกเลยผมไม่เคยเห็นขนย้อนกลับ
อันนี้เป็นไก่แปลกซึ่งเป็นแปลกค่ะ
ไก่แปลกนะอันนี้ถือว่าไก่แปลกเลยนะ
แล้วก็คือยังมีฟาร์มไม่กี่ฟาร์มที่กำลังเพาะสายพันธุ์นี้
นี่คือฟาร์มอะไร
ซิลกี้อมยิ้มค่ะ
ครับอมยิ้มน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ
นี่มีอมยิ้มให้ดูด้วยนะ
มีอมยิ้มแฝกด้วยค่ะ
มีอมยิ้มด้วย
ยังไงสนใจฝากนะคะ ฝากเพจด้วยค่ะ ขอบคุณพี่หอยด้วยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดินมาเจอต้องหยุดดูเลยเพราะว่าเขาบอกนี้คือไก่บาม่า
ไก่บาม่าครับครับผม
ที่ใหญ่ที่สุดแพงที่สุด ที่นำเข้ามาจากตุรกีนะฮะตัวนี้คือ
ครับ
100,000 บาทนะครับบราม่าที่ผมบอกได้เลยว่าสีสุดยอดมากเลยมันสวยตรงไหนอ่ะพี่ช่วยบอกลักษณะหน่อย
ใช่ครับ โครงสร้างครับ โครงสร้างมันจะงามสง่าเป็นราชาไก่ครับพี่หอย
ราชาไก่นะ
ครับผมแล้วก็สีเขาก็จะมีสามสีตัดกันครับ
ใช่ใช่
สีเงินสีแดงแล้วก็สีเทานะครับเขาเรียกว่าสี blue silver orange ครับตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็โครงสร้างแบบเนี้ยมีหนึ่งตัวในประเทศไทยเฉพาะตัวนี้ครับ
หนึ่งตัวเท่านั้น
ครับโครงสร้างนี้เลยนะครับ
ไม่มีทำมาอีกเหรอฮะพี่
รอลูกมันครับพี่หอย
หรอ แต่มีรอลูกแน่นอน
ครับผม
ต้องบอกว่าโอ้โหมันน่าเลี้ยงจริงๆเลี้ยงยากไหมพี่
เลี้ยงก็ไม่ยากครับเลี้ยงเหมือนไก่ทั่วไป
กินไข่ทั่วไปเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวมันจะมาแบบนี้เองแต่ต้องมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี
เดี๋ยวมันจะมาครับ ที่ดีครับ ที่ครับพี่หอย
คือเฮ้ยเลี้ยงไก่ดีกว่าวะเลี้ยงไก่
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่หอย
ขอบคุณนะครับพี่ คุณออยคุณก็มาในงานนี้ด้วยพาลูกสาวมาด้วยน่ารักจังเลย
คุณ มาเดินเล่น
มาเดินเล่นเหรอ โอ้ แต่คุณไม่ได้เดินเล่นอย่างเดียวหรอกข้างหลังเป็นเดอะแก๊งคุณใช่ไหม
ใช่
นี่คือที่ทำด้วยกันไหมฮะหรือว่าอะไร
ใช่ครับนี่
เป็นยังไงบ้างธุรกิจตรงนี้
นะฮะ ก็มันเหมือนกับว่าเป็น
hobby แบบสนุกสนุกใช่ไหม
มันเป็นกิจกรรมเฉยๆอะเหมือนตอนที่เราเหมือนเราเลี้ยงหมาเราก็ไปพบปะกลุ่มเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นกลุ่มเลี้ยงนกก็คือเหมือนเราเดินมาถึงจุดนี้ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะคนที่พาเรามาถึงตรงนี้คือโควิดแล้วแหละ
<laughs> ใช่ใช่เริ่มเลี้ยงช่วงโควิด
ครับ
อย่างน้องฟิล์มอะค่ะ พี่ออยก็ป้ายยามา
เอา
นี่คือคนที่คุณป้ายยา
ใช่
จนตอนนี้เลี้ยง
นี่เดี๋ยวตัวนี้อยู่
นี่ เอ้ยน่ารักไปไหนมาไหนได้ด้วยนะ
ใช่
นี่เอาไปไหนมาไหนด้วยตลอดป่ะฮะ
เอาไปเที่ยว
ไป ค่ะไปทำงานกันไปด้วยกันเลย
โอ้ยเหรอฮะ
น่ารักน้องน่ารัก
ครับ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะฮะขอให้ธุรกิจเฟื่องฟูเลย
ครับผม ครับ
ทำไปนะฮะโอ้ดูน่ารักมากๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกเลยอยากเจอมานานแล้ว อยากลากมานานแล้วผมเคยแพ้เขาไปครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนี้ผมก็ไปฝึกซ้อมมานะฮะเพื่อที่จะมาเอาชนะเขาให้ได้ เดี๋ยวคุณดู
วันนี้พี่มาในรุ่นกี่กิโลคะ
รุ่นไม่รู้กี่กิโลฮะน่าจะสัก70 โล
เยอะจังเลย
ครับผมวันนี้ผมมาต้องให้ดูแบบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเขาก็เลยต้องใส่ชุดไดโนเสาร์มาสักนิดหนึ่ง
เมื่อสักครู่ไข่เต่าลากไปที่900 กิโล ผมก็เลยว่า
ลากไปเท่าไหร่นะ
900 กิโลครับ
ผมขอสัก9 โลได้ไหมครับผม
ไข่เต่าลาก900ไปแล้ว ตอนนี้1,000
พร้อมนะ เอาละ เอาพร้อม ห่างกว่านี้อีกนิดได้ไหมฮะเดี๋ยวผมจะไม่มีสมาธิฮะห่างกว่านี้อีกนิดนะ โอเคครับครับครับโอเคครับ เอามา
พร้อมมาเลยค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ผมเอวคอดมาก เฮ้ยได้กี่อะ โอ้ เฮ้ยได้ไหมได้ไหม หมดแรงเลยนะ จริงเลยเนี่ย หน้าซีดเลยเนี่ย โอ้โหมันทำได้ไงวะน้องไข่ตุ๋น มาดิมาโชว์เลยดิ
ไข่เต่าครับ
ไข่เต่าดิไข่เต่าวะ
ตอนนี้ตุ๋นแล้วพี่
ตอนนี้พี่เป็นไข่ตุ๋นแล้วน้องเอ้ย
พี่หอยผ่าน 1,000 แล้วนะครับ
โอ้โห
ดีเส้นเวลาเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ ไข่เต่าหน่อยนะฮะเมื่อกี้เขาไปเท่าไหร่900โอ้ลูกเอ้ยมาจับมือหน่อยนะคะ เก่งมากอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ6 ปี
6 ปีแล้วนะฮะ6 ปีแล้วขอเสียงปรบมือให้กับไข่เต่าหน่อย วันนี้สนุกมากจริงๆนะครับกับงาน Thai Pet Thai Pitbull นะครับที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับที่ MCC Hall ชั้น 4 ตรงนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหมาดูแล้วแบบใจมันฟูเพราะว่าตอนนี้หลังจากโควิดอะไรไปก็แล้วแต่นี่นะฮะตอนนี้คนรักสัตว์นะครับมารวมกันที่นี่นะครับมีทั้งน้องหมานะฮะน้องไก่น้องนกน้องทุกน้องวันนี้สนุกสนานมากจริงๆแล้วโอ้โหผมยังประทับใจกับบ่อบัวของผมอยู่เลยนะฮะวันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะฮะจริงๆแล้วนี่ข้างหลังฮะ opti life prame ของเรานะฮะอย่าลืมเป็นอาหารน้องหมานะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยเป็นอาหารน้องหมาที่เป็นเรียกว่า monoprotein ละกันทำจากเนื้อสัตว์ที่เนื้อสัตว์ล้วนจริงๆไม่มีอะไรเจือปนไก่เป็นไก่ปลาแซลมอนเป็นปลาแซลมอนนะฮะและไม่มีคาร์โบไฮเดรตเหมาะมากเลยนะครับสำหรับน้องหมาที่ชอบทำกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบต้องใช้แรงจ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ opti life prame นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับที่นำเข้ามาจากเบลเยียมนะครับฝากไว้ด้วยกับของคุณวิลลี่ฮะของคุณวิลลี่เขานะครับฝากไว้ด้วยอย่าลืมนะฮะกด subscribe ด้วยแล้วก็ notification ด้วยครับกับเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ